วิธีที่พวกเฮา แนะนำให้กันปฏิบัติ ที่ว่าทรงฌานทรงฌานอันนี้ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วล่ะ ง่ายแล้วก็เฮ็ดได้อยู่ตลอด บ่ได้เลือกเวลาดอก เพราะว่าหูดังก็อยู่นำเฮาลมก็เป็นของฟรีอยู่แล้วคืออากาศมันก็ฟรีอยู่แล้ว นึกขึ้นอยู่กับว่าความคิด ความคิด นึกเข้าสู่ลมหายใจเวลาใด เออ มันเนียนแน่นิ่งกับลมหายใจได้ อาการปีติเกิด จังซี่มันก็เป็นเจโตวิมุตติแล้วเด้นั่นน่ะ ปราศจากการคิดหลุดพ้นทางจิตแต่ว่าบ่ทันได้เข้าถึงญาณทัศนะซื่อๆเฮาก็สะสมไปก่อนเลยเว้ย เมื่อเห็นทางแห่งการหลุดพ้นแล้ว มันสิคอยซึมซาบไปสู่ปัญญาวิมุตติเองดอก นี่เว้าอีกศัพท์หนึ่งซื่อๆเด้ เออเว้าอีกแนวทางหนึ่งศัพท์หนึ่ง เพื่อให้เกิด เข้าถึงความรู้สึกนั่นแหละ เข้าถึงความรู้สึก ที่มันปล่อยที่มันว่าง อันปล่อยว่างมันบ่มีความรู้สึก แต่ว่ามันใส่ศัพท์ อันนั้นซื่อๆดอก ในขณะใดที่เฮาเข้าสู่ลมหายใจหายใจเข้าหายใจออกกับอาการปิติขึ้นคำว่าเจโตวิมุตติก็เกิดขึ้นในขณะนั้น คนเฮาเป็นทุกข์เพราะว่าคิดเอาเด้ เป็นทุกข์เป็นสุขก็เพราะว่าความคิดนั่นแหละ เออ คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้บ่ได้ดังใจ ทุกข์ แล้วก็หาวิธีดิ้นรน ในการที่ไปพยายามเพื่อให้มันได้สิ่งที่ของอยากได้ หรือ อารมณ์โกรธอยากแก้แค้นซึ่งกันและกันจังซี่ก็เพราะว่าความคิดนั่นแหละ เออ คนเฮาสุขหรือทุกข์ก็เกิดขึ้นจากความคิดคิดบ่หยุดบ่หย่อน เฮาจึงหาวิธีว่าให้มันสงบความคิด ให้มันหยุดคิด เลยเอาลมหายใจนี่นะรู้ลมเข้ารู้ลมออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอยู่พอสำนั้นแหละเป็นศูนย์รวมจิตศูนย์รวมความคิด คำว่าพุทก็รวมความคิดคิดว่าพุทคำว่าโธก็รวมความคิดคิดว่าโธ แต่ว่าลมเข้าลมออกเป็นความรู้สึกทางกาย เออ เรียกว่าสติกับสัมปชัญญะให้มันรวมแน่นิ่งเป็นอันเดียวกัน ในขณะใดที่เฮาอยู่ในลมหายใจใดในอุณาโลมใดจังซี่ มันเป็นเจโตวิมุตติแล้วเด้นั่น เออสะสมกำลังมันไปเรื่อยๆเออมันสิคอยเกิดไปพร้อมกันดอก เอิ้นว่าเจโตวิมุตติหรือสมถะ ก็อันเดียวกันนั่นแหละ อันเดียวกัน ต่างคำเว้าซื่อๆเด้ ส่วนว่าวิปัสสนา หรือปัญญา ก็อันเดียวกันอีก เดียวกัน บอกคนละศัพท์ให้ทุกคนนั่น เป็นนักฉวยโอกาสที่ดี เวลาใดที่เฮาบ่คุยบ่ปากบ่เว้ากัน จังซี่กลับมาสู่ลมหายใจ สำหรับคนที่ฝึกหัดใหม่ลมหายใจกับ อุณาโลมก็ให้มันเกิดไปพร้อมกัน ถ้าอุณาโลมหาย ก็กลับมาลมหายใจ ทีนี้ถ้าลมหายใจหาย บ่ต้องมาเริ่มต้นโดยลมหายใจ แต่ว่าจับอุณาโลมเลย จับเอาความรู้สึกที่มันเกิดนิ่มนวลนึบๆอยู่นั่นแหละ อยู่ในระหว่างกลางคิ้วหรือกลางหน้าผากนั่นแหละ บ่ต้องกลับมาใหม่ สำหรับผู้ค่อยๆคืบคลานไปแล้วเด้ คนที่ยังบ่ทันได้เข้าใจก็มีอีกหลายอยู่ คิดว่าลมหายใจกับอุณาโลมต้องตีคู่กันตลอด บ่ว่าได้แม่นแบบนั้น ขั้นที่สองคือมีเฉพาะปีติคืออุณาโลมเกิดนั่นเอง นั่นน่ะความหลุดพ้น ทางจิตอันนี้มันจะคอยลุ่มลึกลุ่มลึกเข้าไป บัดนี้มันไปคิดหาลมมันกลับมาลมใหม่ ที่บอกว่าที่เฮาบ่ทันได้ชินชำนาญ ถ้าเฮานั่งอยู่ธรรมดาหรือยืนอยู่ธรรมดานี่เออนั่งนี่บ่ได้ให้หลับตาเด้อ หลับตาก็ได้บ่หลับตาก็ได้ แล้วก็นั่งได้บ่ได้จำกัดท่าทางอีกนั่งขาขึ้นห้างก็ได้ นั่งท่าใดก็ได้ ยืนท่าใดก็ได้คือกัน และถ้าเฮาบ่ทันได้ชินชำนาญเฮาก็ต้องอาศัยลมหายใจ เพื่อให้ปิติเกิด เนี่ย เอิ้นว่าวิตก วิจารประคองไว้ปิติก็เกิดระหว่างกลางหน้าผากนั่นแหละ ที่นี่สมมุติว่า นั่งเฮาเฮ็ดเป็นแล้ว ลมก็มี ปิติก็มี ต่อมา คำบริกรรมก็หายลมก็หาย เออแต่ว่าปิติยังอยู่ ปิติยังอยู่ ถ้าเฮานั่งอยู่เด้เนี่ยเฮาเฮาอยู่กับหม่องว่าว่าอยู่กับหม่องอยู่กับที่บ่ต้องเคลื่อนที่ไปจังซี่ เออบ่บ่ต้องตามลมบ่ต้องกลับมาบ่ต้องมาเริ่มต้นใหม่ เออสังเกตแค่เฮามีหน้าที่รู้ในความรู้สึกซื่อๆรู้ในความรู้สึกซื่อๆ ถ้ามันหายไป นี่คือพอท่านได้ชำนาญถ้ามันหายไป จึงกลับมาดูลมจึงกลับมาเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเองหายใจเข้าออกปึ๊บมันก็เป็นเป็นแล้วก็ลองว่าง ทีนี้ขั้นต่อไปในการสิฝึก การเดินบัดการเดินที่เขาเจ้าว่าเดินจงกรมเดินจงกรมนั่นแหละ เออ <coughs> ในการเดินจงกรมแบบนี้ ถ้าเฮาเดินย่างไปพร้อม จับ ลมหายใจไปพร้อมอุณาโลมไปพร้อม ทีนี้ เดี๋ยวความว่าบ่ทันได้ชิน บ่ทันได้คล่อง เออเฮ็ดไปจนชินจนคล่องเดินก็เหมือนกันบัดนี้ ถ้าลมหายใจหายไปแต่ว่าปีติยังอยู่ เออ กะ ก็ย่างไปเรื่อยๆที่นี่ ไอ้ถ้าถ้าลมหายใจหายไปปีติยังเกิดก็บ่ต้องมาตามลม บ่ต้องมาตามลมย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยแต่ว่าบัดนี้ถ้าเกิดว่ามีความคิดพาเข้ามาแวบนึง อาการปิติอยู่กลางหน้าผากหายไป เด้อ ยืนจักน้อย แล้วก็ หายใจเข้า ยืนจักน้อยแล้วเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกของเจ้าของเองแล้วหายใจเข้าออก อาการปิติเกิดแล้วแล้วก็ค่อยๆย่างไปอยู่พอสำนั่น เนี่ย <coughs> เพราะว่าการการย่างเฮามันก็มีช้ามีเร็วเป็นธรรมดาแต่ว่าในช่วงการฝึกเฮาก็ฝึก ฝึกให้มันได้จังหวะ ซะก่อนนั่นแหละ ฝึกให้มันได้ จุดหมายคือเฮาสิเอาอุณาโลม จุดหมายนั่นเฮาสิเอาปีติเฮาสิย่างแบบปีติไปเลยนะ เดินกับด้วยอาการปีติไปเลย ถ้าจุดปีติหายในขณะที่ย่าง เอ่อเริ่มต้นใหม่ด้วยการกลับมาลมหายใจ เอ่อเหลือบตาดูปลายจมูกหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็แล้วแต่ แต่ปีติเกิดแล้วก็ย่างต่อให้ฝึกอยู่จังซี่จนชำนาญ นะส่วนการยืนหรือการยืนอยู่กับที่การยืนอยู่กับที่หรือการนั่งอยู่กับที่เออ เอามันชำนาญซะก่อนแล้วยังมาฝึกฝึกฝึกย่าง แต่ฝึกย่างแล้ว ก็คือว่า ลมกับปิติเกิดพร้อมกันนั่นแหละ ต่อมาถ้าลมหายก็บ่ต้องไปตามลมใหม่นอกจากปิติหายถ้าปิติหายจึงกลับมาหา จังจังมาเริ่มต้นด้วยลมเด้อ จื่อไว้เนี่ยเด้อเมื่อปิติหายจึงเริ่มต้นด้วยลมเพื่อให้ปิติเกิดขึ้น นะ เข้าใจบ่ใช่นั่น อย่าเฮ็ดหัวงอกๆนั่น <laughs> เออเฮ็ดได้แล้วบ่ย่างได้แล้วบ่เดินจับปิติได้แล้วบ่เออ นั่นแหละถ้าปิติหาย จึงยืนจึงจึงจึงกลับมาลมก่อน อ่าเมื่อลมมาปั๊บปิติมาปั๊บ เดินไปโลดบัดนี้ลมก็สิหายเอาเองก็เหลือปิติ ถ้าปิติหายเมื่อไหร่กลับมาลมก่อนเอาอยู่จังซี่ นี่แหละเพื่อให้เกิดความชินชำนาญในขณะนั้นอย่าลืมว่าภพ เกิดขึ้นบ่ได้เด้อ นี่แหละที่เป็นอย่างจังบอกว่าเจโตวิมุตติ เออความหลุดพ้นทางความคิดจักบ่นี่มันบ่คิด มันบ่คิดเด้ตอนนี้ภพจึงเกิดบ่ได้ถ้าเฮาคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบนั้นก็มีอารมณ์เนียนๆ ไปในหั่นแหละภพก็เกิดภพก็เกิดทับไว้ทับไว้ทับไว้ ความคิดนี่เป็นการลื้อลื้อลื้อฟื้นของเก่าของเดิมด้วยคน ลื้อฟื้นอดีตคิดเรื่องอดีตเป็นจังซั่นจังซี่แล้วก็เกิดมีอารมณ์หมุนไปนำกันนั่นแหละ อารมณ์ก็เนียนไปในความคิดนั่นแหละนั่นแหละภพก็เกิดจังซั่นย่านแต่มันลืมบ่ เออเลยคิดค้นขึ้นมาบ่เออคือพวกนี้ ว่าแต่คิดถึงของเก่าสูนใส่ผู้นั้นสูนใส่ผู้นี้น้อยอกน้อยใจ ขมขื่นขึ้นมาเลยย่านมันลืม แม่นบ่ เออ ย่านมันลืมติจริงๆมันมันต้องลืมเด้จักว่ามันต้องลืม บ่แม่นว่าให้มันจำโอ้ย่านลืมไปคิดค้นเรื่องเก่าขึ้นมาอีกแล้ว เออเขาเดียวหมู่มาก็คิดค้นเรื่องเก่าอีกแล้วแต่เบิ่งเด้อ เออ มันคือหยังเด้ถ้าเรื่องนั้นทางบ่ได้ฮู้ตัวได้ว่ามันแนวใด <laughs> ภพเกิดหนึ่งบ่จักบ่ภพเกิด <laughs> จังซั่นแหละ นี่ <coughs> เลยเอิ้นว่าเพิ่นเลยว่าเจโตวิมุตติ จิตมันบ่ไปสร้างภพสร้างชาติความคิดบ่ได้ไปคิดสร้างภพสร้างชาติเด้นั่นน่ะ เออ มันปราศจากการคิดคนเฮาก็เอาอดีตล่ะมาคิด เออเอาสัญญาในอดีตน่ะเอาความรู้สึกเก่าๆในอดีตนั่นแหละ แล้วมาพะมากันคิดปรุงแต่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ อารมณ์ก็เกิดอยู่ในหั้นแหละ จังซั่นฉะนั้นมันต้องลืมจักบ่ โลกมันสอนให้จำพวกเจ้าจะเกิดอยู่กับโลก พวกเจ้าอย่าลืม พวกเจ้าเลยคิดค้นแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมาเดี๋ยวก็น้อยใจขมขื่นใจเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็นี่มีเหตุผลมาก เออบ่ต้องมีเหตุผลเข้าใจว่าล่ะถ้ามีเหตุมันต้องมีผลต้องหยุดเหตุมันเหตุมันคือคิดเออต้องเลิกคิดให้ได้ เลิกโดยการคิดก็เลิกบ่ได้อีกล่ะ <laughs> ก็ต้องลมหายใจนั่นแหละลมหายใจแล้วเอามีอาการปิติเกิดขึ้น เออนี่เวลาเฮาย่างไปย่างมาเอออย่าไปย่างหายใจถิ่มเด้ อย่าไปย่างสร้างภพสร้างชาติเด้ เข้าใจบ่ล่ะ อย่าไปย่างสร้างภพสร้างชาติเด้ย่างเบิ่งพุ่นเบิ่งนี่งามแท้ อันนั้นอันนี้โอ้กูอยากได้เด้น่ะละเอิ้นว่าเดินสร้างภพสร้างชาติอยากบ่ล่ะ เออเหลียวเห็นหยังก็สร้างนั่งก็สร้างภพสร้างชาติย่างก็สร้างภพสร้างชาตินอนก็สร้างภพสร้างชาติคือความคิดของเฮานั่นเด้ เออความคิดนั่นแหละ หมุนปรุงแต่งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เกิด พอใจมั่งบ่พอใจมั่งนี่แหละ ตัวพาเกิดพาตายก็ดีที่นี่ เฮาพยายามประคองมันเองประคอง ประคองลมหายใจไว้ดีๆอาการปิติเกิดแล้ว ทีนี้ถ้าลมหายก็สร้างปิติ ปิติมีปิติก็ยังอยู่ก็นั่นก็เอิ้นว่าเจโตคือเก่านั่นแหละ ถ้าคิดยามใดมันสิมันสิมันสิหายทันทีเด้อันอันอันนี้ อันอาการปิตินี่อุณาโลมนี่หายโลดว่าถ้าคิดออกไปปั๊บเศร้าโลด เออ รีบดึงกลับขึ้นมาโดยลมอาศัยลมซะก่อนมันจึงขึ้นได้ เออนั่นแหละ เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดสลับไปสลับมาเฮ็ดอยู่จังซั่น นี่เฮากำลังเดินมรรคเฮากำลังเดินทางอยู่ เออ ผลมันทั้งเกิดดอกผลมันสิเป็นเอาเองดอกอย่าไปคาดคะเนเอาผลมัน เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ มันทั้งสิค่อยลึกล้ำเข้าไปเองดอกในการเห็นน่ะ เห็นเห็นในความรู้สึกเจ้าของเที่ยวเกิดเที่ยวดับนี่แหละรู้จักบ่ล่ะเที่ยวพอใจมั่งไม่พอใจมั่งแล้วก็เข้ามาระหว่างท่ามกลางความพอใจก็ไม่มีความความไม่พอใจก็ไม่มีเนี่ยเที่ยวเกิดเที่ยวดับอยู่หั่น เออ เป็นจั่งซั้นมันจะคอยลุ่มลึกเข้ามาดอก ว่าพวกเฮาฝึกไปเรื่อยๆ ยืนเดินดังนั้นได้ตลอดนะ ยืนเดินนั่งนอนนั่งก็หลายๆท่า นั่งอยู่อูก็ได้ ต้องบอกให้เบิดจังสิได้ขึ้นกกไม้อยู่ก็ได้เข้าใจบ่ล่ะ <laughs> ขึ้นกกไม้อยู่ก็ได้ หยิบผ้าอยู่ก็ได้ตัดผ้าอยู่ก็ได้ได้ทั้งนั้นแหละ มันทั้งรู้นะ บางคนว่าอธิษฐานมีสติ อธิษฐานรู้สึกตัวก็พร้อมประกอบการงานบ่เข้าใจเด้ประกอบการงาน พุ่น ไปเอาความคิดจ่ออยู่ในขยะกวาดเขาเข้าใจบ่ล่ะมันบ่แม่นตัวนั้นเด้คือไว้เด้อ กวาดตาดก็คือกันบ่บ่แม่นว่าฉันก็ยังอยู่กับขยะอยู่กับตาดบ่แม่นตัวนั้นเด้อ บ่แม่นตัวอยู่พื้นเด้อตัวนี้เข้าใจบ่ล่ะตัวนี้ตัวลมหายใจนี่ตัวอุณาโลมนี่เด้อ เออ นั่นแหละคิดผิดซะแล้วอันพวกอันเข้าใจว่า ทำงานก็รู้ว่าทำงานกวาดขยะก็รู้ว่ากวาดขยะล้างถ้วยล้างจานก็รู้ว่าขยะรู้ว่าสะอาดรู้ว่าสกปรก ผิด พี่มองมันรู้จักบ่ล่ะ <laughs> รู้ในลมพี่รู้ใน จุดพี่เด้อ บ่แม่นไปรู้ว่าสะอาดอุ้ยไม่สะอาดเนี่ยมันบ่พอใจเห็นบ่ล่ะ มันหังมันหังเป็นของมันเองโดยธรรมชาติดอกตัวนี้กายทำงานแต่ว่าใจก็พักผ่อนจักว่า บ่แม่นใจก็พักไอ้ใจก็ใจก็ทำงานจิตกับใจก็ทำงานบ่แม่นแบบนั้นเด้ กายก็ทำงานมันเมื่อยได้งั้นน่ะจักบ่ล่ะถ้าเฮาบ่เอาไปจดจ่อในสิ่งอื่นเฮาจดจ่ออยู่ในลมหรืออุณาโลมเฮานั่นน่ะมันบ่เมื่อยจักบ่ล่ะมันเพลินไปเลย ออกภาษาอันนี้เพลิน จริงๆมันอยู่กับตัวเองตลอดภพถึงดับไปแล้วนั่นแหละเจโตวิมุตติ เออ ความหลุดพ้นทางจิต ความหลุดพ้นทางบ่คิดจักบ่ล่ะ ความบ่คิด เทียบเจ้าของเอาเองตัว เทียบเอาเองพิสูจน์ด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองเทียบเอาเองเฮ็ดไปเฮ็ดมาเออในระหว่างกูอยู่กับลมหายใจอยู่กับอาการปิติได้อุณาโลมได้นะเออก็บ่ได้มีสุขมีทุกข์อิหยังเกิดขึ้นได้ล่ะแม่นบ่ล่ะมันก็ของมันก็ว่างๆจังซั่นนั่นแหละเจโตวิมุตติก็เลยจะเป็นจังซั่น เทียบย้อนหลังเอาตัวอ๋อกูรู้แล้วก็เข้ามาเรื่อยมาเรื่อยนิ่งเข้าไปเรื่อยเอาหน้ามันนั่งเดินเองดอกปัญญานั่นน่ะเออมันจะคอยเห็นไปเองของมันดอก จึงเข้าสู่ปัญญาวิมุตติ หมู่ นอกหมู่ที่เขาเจ้าบ่ทันได้เข้าใจอริยสัจหรือบ่ทันเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตา อ่าบ่ว่าสิเป็นฝรั่งอังกฤษหรือสีขี้ไผ่หยังก็แล้วแต่เขาเจ้าก็สามารถเข้าสู่เจโตวิมุตติได้เด้ รู้จักบ่ล่ะเขาเจ้าก็เข้าฌานได้ทรงฌานเป็นคือกัน แต่ว่าบ่ประหารกิเลส ด้วยปัญญามรรคญาณ บ่บ่บ่รู้จักบังหัน เขาเจ้าแบบยึดมั่นถือมั่นรู้จักบ่ยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นในในในกูต้องการสงบส่ำนี้แล้วกูพอใจ นี่คือยึดนี่เขาเขาเอาตัวดับแบบนี้ดับแบบบ่คิดซื่อๆนะเขาเอาแบบนี้ เปรียบเสมือนว่า แม่นมีเรื่องวุ่นวายหยังเกิดขึ้นหนีไปนอนหรือว่าหนีลี้เข้าถ้ำซะก่อน เออ มันเศร้าวุ่นวายแล้วจังออกมาก็มันก็มาวุ่นวายอีกคือเก่า เขาเจ้าก็เฮ็ดได้ที่ว่าพวกเขาเจ้าได้ ฌานสี่อรูปฌานสี่สิเรียกว่าสมาบัติแปดนั่นคือแบบนี้เขาเจ้ายึดเอาความสงบ เป็นระดับของเขาเจ้าเข้าใจว่าล่ะ พวกเฮาพวกเฮาเอาพวกเฮาพวกเฮาบ่ได้เอาสงบลึกแบบบ่คิดอิหยังเลยแต่ว่าพวกเฮารอคอยการกระทบ จากตลาด จากรอคอยการกระทบบัดนี้ เฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่ผู้ใดมาเว้าความนั้นความนี้นี่ มันสิรู้ดีอยู่ดอกมันสิรู้อยู่หั่นแหละแต่ว่าเฮาสิปรุงแต่งไปในเรื่อง พอใจกับบ่พอใจของเฮาเองบ่ เด้อฟังดีๆเด้อ พอใจกับบ่พอใจของเฮาเองนี่แหม ส่วนเขาสิพอใจหรือบ่พอใจเป็นเรื่องของเขาเด้อ เออ เป็นเรื่องของเขาเด้ บ่ต้องไปเกรงใจเขาดอกถ้าเว้าตรงตามธรรมแล้วเนี่ยเว้าตามความเป็นจริงได้แล้วนี่บ่ต้องไปเกรงใจเขาแต่เกรงใจเขาก็คือกิเลสเฮาเองจักบ่ล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ผิด คือคือในในในความรู้สึกนึกคิดของเฮาบ่คิดทำลายเบียดเบียนบ่มีหวังใดทั้งสิ้นไม่มีความหวังใดทั้งสิ้น เขาสิเคารพนับถือบ่เคารพนับถือก็สร้างเขาสิว่าเฮาดีหรือว่าเฮาเลวก็สร้างนะ เออบ่มีจุดหมายเข้าใจบ่ล่ะบ่มีจุดหมายตั้งไว้เพียงแต่ว่าพูดเพื่อประสานสมานมิตรอันใดอันหนึ่งที่เกิดความลงตัวเฉยๆแต่ว่าอย่านำเข้ามาเป็นอารมณ์นี่แหละเอิ้นว่ากระทบ นี่แหละเอิ้นว่ากระทบ ผลผลของการทรงฌานต่างๆเวลามันสิใส่มันก็ใส่แบบนี้เข้าใจว่าล่ะ เข้าใจเนาะ พวกนั้นแหละ จังว่าเฮ็ดไปเถอะ เฮาอยู่ในการทรงเฮาสิ ปัญญาก็สิเกิดขึ้นไปพร้อมกันนั่นแหละสมถะกับวิปัสสนาตีคู่กันเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติมันก็อยู่นำกันนั่นแหละเฮาก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยของเฮาเอง อย่าทรงอย่าอย่าไปคิดถึงแต่อดีตหลาย เออส่วนมากก็อดีตทั้งเบิดนั่นแหละสมมุติว่า มื้อนี้ เมื่อวานนี่ไปส่งกันไปกรุงเทพเนี่ยก็ไปคิดฮอดไสแล้วนอนก็เอิ้นเอิ้นว่าจากอดีตคือเก่าล่ะแม่นบ่ล่ะ จังซั่น เพียงแต่อยู่ในนี่โลด เอาจ้อๆอันนี้เอาจ้อๆเอาเจ้าว่ายายนวลเจ้าเข้าใจบ่นี่ เจ้าเว้าอีกันเฮ็ดหยังซั่นเมื่อกี้นี่เจ้าพวกเจ้าเว้าเรื่องอดีตกันเฮ็ดหยังซั่น มีผู้ดึกได้ล่ะมื้อนี้ นั่นล่ะผู้ใดบอกพวกเจ้าอยากเว้ากัน ไปกินข้าวคนจังเอาเต็มที่เลยบัดนี้เข้าใจว่าล่ะสวงสร้างสวงสร้างกันเออ จังซั่น นี่คำว่าเจโตวิมุตติหรือสมถะ คือมันหยุดคิด เออมันหยุดคิด หยุดแบบนี้หยุดทั้งๆที่แบบบ่แม่นการเข้าบ่แม่นการแบบไปนอนหลับ แบบนี้ภพชาติถูก ระงับไว้เด้ตอนนั้นดับไว้เห็นบ่เรียกว่าเจโตเจโตนี่เจกับเจโตคือจิตบ่มีเจตนาในการคิดแล้วแต่ว่าล่ะ ไม่มีเจตนาในการที่จะไปคิดถึงบุคคลผู้นั้นผู้นี้เรื่องว่าเจเจโตก็คือเจตนาล่ะเจก็คือเจตนาโตก็จิตนั่นแหละ คือมันหยุดคิดจากสิ่งทั้งปวงหรือเอิ้นว่าเจโตวิมุตติ เออ ในขณะที่เฮาอยู่ในจังสีเทียบเอา บ่ได้มีความสุขบ่ได้มีความทุกข์เด้มันเป็นเฉยๆมันเป็นอุเบกขาแต่ลองเอาความคิดมาพาเบิ่งดูหายปั๊บโลดอุณาโลม หายปั๊บโลดถ้าอุณาโลมหายปั๊บกลับเข้ามาลม เริ่มต้นแรกก็เป็นธรรมดาทวนอีกที่หนึ่ง เริ่มต้นแรกที่เฮาฝึกอยู่ลม ลมหายใจคำบริกรรมหรือ อุณาโลมก็เกิดขึ้นพร้อมกันไป เออทีนี้ถ้าอุณาโลมถ้าอุณาโลมหาย แสดงว่ามันไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันบ่เข้าลมหายใจเต็มๆ เออมันมันมัน มันไปคิดเรื่องอื่นมาพามาแทรกนิดนึงจังซี่ จนกว่าว่าอุณาโลมเกิดขึ้นเมื่ออุณาโลมเกิดขึ้นแล้วบัดนี้คำบริกรรมกับลมหายก็สร้าง แต่ให้มีความรู้สึกตัวอยู่เฉพาะจุดอุณาโลมนี่เอาตัวนี้มีความรู้สึกตัวอยู่เฉพาะอุณาโลมถ้าอุณาโลมหายจังกลับมากะจังกลับมาขันขันเก่ามันจังกลับมาเริ่มต้นใหม่โดยการรู้ลมเข้ารู้ลมออกอุณาโลมเกิดไป เหตุงานเหตุการณ์เหตุนั้นเหตุนี้เหตุไป นั่นแหละใจมันพักผ่อน ใจมันนอนใจมันหลับ ความคิดเท่านั้นน่ะ มันบ่ไปปรุงแต่งมันบ่อยากเพ่งเล็งให้จุดหมายมันแล้ว คือคนทำงานทางโลกเขาฟ้าวเขาฟังเด้เฮ็ดอันนี้แล้วปุ๊บเราก็สิฟ้าวไปเฮ็ดอันนี้แล้วสิฟ้าวไปเฮ็ดอันนี้จบเป็นอยู่บ่ แต่ว่าเฮา โลกบ่ให้ เฮาทำงานทั้งสองทางได้ เออโดยบ่ได้ใส่เจตนาจะเฮ็ดไปเรื่อย แล้วก็ตามบ่แล้วก็ตามเนี่ย จิตของเฮามันถูกถูกดักไว้บ่ให้ไปเกิดตามที่เฮาตั้งไว้เข้าใจบ่ล่ะ เฮาสิตั้ง คนทางโลก นะ เฮ็ดอันนี้แล้วฟ้าวเฮ็ดอันนี้ฟ้าวเฮ็ดอันนี้เข้าใจบ่ล่ะแต่ว่าเฮาบ่ได้ฟ้าวแต่ว่าเฮาเฮ็ดไปจังซั่นแหละเฮาบ่ได้ตั้งจุดหมายว่าสิแล้วยามใดเฮาบ่ได้ตั้งจุดหมายว่าสิแล้วมื้ออื่นสิแล้วมื้อฮื้อสิแล้วชั่วโมงนี้ เอ่ออีกนาทีหนึ่งสองนาทีสิแล้วเฮาบ่ได้ตั้งแต่เฮาเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยกายทำงาน เนี่ยรู้จักบ่ล่ะกายทำ แต่ว่าใจบ่สร้าง เข้าใจบ่เนาะบัดนี้เนาะเข้าใจเนาะ เออบ่เข้าใจก็อธิบายหักปานนี่ตายซะ เนาะ เอาพอละ